สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Sumala โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2024 นะครับ สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดทับป๊อปคอร์นให้แน่นะตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย ในปี 1973 บรรยากาศภายในตลาดคึกคัก กลุ่มเด็กๆกำลังสร้างลูกฟุตบอลจากเชือกกล้วย และกำลังจะออกไปเล่น พ่อของเขาบอกให้เขากลับก่อนค่ำจากนั้นเด็กๆก็ไปเตะบอลใกล้กับไร่ข้าวโพดในหมู่บ้าน เมื่อใกล้ค่ำเด็กหลายคนก็ต่างพากันกลับบ้าน เหลือเพียงเลบโนและเดนนี่ที่ยังอยากเล่นต่อ ทั้งสองเตะบอลกันต่อสักพัก จนพวกเขาพลาดเตะเข้าไปในไร่ข้าวโพด เลบโนและเดนนี่จึงต้องหาบอลจนถึงค่ำแต่ในขณะนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงเรียกจากใครบางคน เด็กทั้งสองก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาว เธอถือบอลของพวกเขาอยู่ ทั้งสองจึงวิ่งตามไป เลบโนวิ่งตามไปเป็นคนแรก ในขณะที่เดนนี่วิ่งตามมา เขาก็เห็นว่าเด็กผู้หญิงที่มีใบหน้าน่าเกลียดกำลังใช้หินทุบร่างของเลบโนจนนอนจมกองเลือด เดนนี่ที่เห็นแบบนั้นจึงรีบวิ่งกลับบ้าน ซึ่งเขาร้องด้วยความตกใจไปตลอดทาง ชาวบ้านก็ออกตามหาตัวเลบโนนะครับ แต่เมื่อเดนนี่พามายังจุดเกิดเหตุ พวกเขาก็ไม่เจอร่างของเลบโน แต่กลับมีเพียงคราบเลือดและศพหายไปแล้ว จากนั้นไม่นานชาวบ้านก็พบศพเด็กในแม่น้ำใกล้ๆ เช้าวันต่อมาพ่อของเลบโนก็มาที่บ้านของเดนนี่ เพราะเขาคิดว่าเดนนี่เป็นคนผลักเลบโนตกหน้าผา แต่เดนนี่ก็ปฏิเสธนะครับ และบอกว่าคนทำเป็นเด็กผู้หญิง ซบโดชายคนหนึ่งในหมู่บ้านก็บอกว่าเขาเชื่อเดนนี่ วิญญาณเด็กคนนั้นยังอยู่ที่นี่ เด็กนั้นเป็นทายาทปีศาจที่มีชื่อว่า Sumala เมื่อ 25 ปีก่อนในปี 1947 ในคฤหาสน์ของซูจิมัน เศรษฐีหนุ่มที่ครอบครองที่ดินมากกว่าครึ่งของสุมาลาง วันนี้อาของเขาและแขกต่างชาติก็เข้ามาพบ อาเขาพูดเรื่องขอซื้อที่ดินเพื่อไปทำโรงงาน แต่สุจิมันก็ปฏิเสธไปหลายต่อหลายครั้ง จนอาของเขาบอกว่าที่ดินผืนนี้เป็นของตระกูล ไม่ใช่ของสุจิมันคนเดียว ในขณะนั้นเองสุรศรีภรรยาของเขาก็กลับมาเธอหยุดทักทายด้วยท่าทางเป็นมิตร สุจิมันและอาของเขาก็ยังคงเถียงกันเรื่องที่ดิน สุรศรีก็ยกเครื่องดื่มมาให้ เธอก็ทักทายอาของสุจิมันอีกครั้ง จากนั้นเธอก็เดินกลับไป อาของเขาก็พูดว่า หากเขามีภรรยาอย่างสุรศรีที่อยู่กินกันมากว่า 11 ปี ป่านนี้เขาคงมีลูกเป็นโหลไปแล้ว และเขาก็จะได้ถือครองที่ดินของตระกูลอีกด้วย อาของเขาก็ส่งหนังสือมอบกรรมสิทธิ์ที่ดินให้ จากนั้นเขาก็กลับไป สุรศรีก็มานวดเอาใจสามีนะครับ แต่สุจิมันที่หงุดหงิดอยู่ เขาก็ถามเรื่องที่เธอออกไปไหนมาแต่เช้า สุรศรีก็บอกว่าเธอไปหาของบำรุงครรภ์และเธอคิดว่าคงอีกไม่นานเธอจะมีลูกให้เขาได้แน่ แต่สุจิมันกลับบอกว่าให้เธอหาทางอื่น สุรศรีจึงบอกว่าให้เธอไปคุยกับอาเขาให้ไหม พอได้ยินแบบนั้นสุจิมันก็ยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่นะครับ เขาบอกว่าจะไม่มีวันยกบ้านนี้และที่ดินที่เป็นมรดกของเขาให้อาเด็ดขาด แถมยังย้ำอีกว่าหากสุรศรีท้องไม่ได้ เขาจะแต่งงานใหม่แน่นอน สุรศรีก็หลบมาหลังบ้านนะครับ เนื่องจากเสียใจกับคำพูดของสามี แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงคนงานพูดกันเรื่องแม่หมอคนหนึ่งในหมู่บ้านข้างๆ แม่หมอคนนั้นสามารถช่วยให้มีลูกได้ เธอจึงคิดว่านี่อาจเป็นความหวังของเธอ จากนั้นสุรศรีก็เดินทางไปพบแม่หมอตูกินะพร้อมแม่นมของเธอ แต่เธอต้องนั่งเรือข้ามฟาก โดยมีชาโตเป็นคนพายเรือไปส่ง พอสุรศรีเจอกับแม่หมอ แม่หมอบอกว่าหากจะให้เธอช่วย มันจะไม่เหมือนคนอื่นนะ เพราะวิชาของเธอเป็นสายดำ แต่เธอการันตีได้ว่าสุรศรีจะมีลูกแฝด2คน และยังบอกอีกว่าเจ้านายของเธอเป็นปีศาจ สุรศรีที่ได้ฟังก็เริ่มหวาดกลัว แต่ด้วยความอยากมีลูก เธอจึงตอบตกลง แม่หมอก็บอกอีกว่าลูกแฝดของเธอคนหนึ่งจะจิตใจดีตามแบบมนุษย์ แต่อีกคนจะหน้าตาอัปลักษณ์และจิตใจต่ำช้า เธอต้องดูแลเด็กแฝดให้ถึงอายุ10ขวบ เด็กที่อัปลักษณ์จะถูกปีศาจมารับไปเอง แต่หากเธอไม่ดูแลเด็กแฝดให้ดี ครอบครัวของเธอก็จะพบกับหายนะขึ้นทุกปี ต่อมาสุรศรีก็ตัดสินใจทำพิธีนะครับ แม่หมอก็ให้เธอนอนบนแคร่ จากนั้นก็เทเลือดลงในเหยือก และดึงหัวไก่ลงไปพร้อมกับเผากระดาษบางอย่าง จากนั้นเธอก็ไล่คำอธิษฐานต่อปีศาจ และนำของที่อยู่ในเหยือกมาให้สุรศรีดื่ม หลังจากดื่มเข้าไปไม่นาน ร่างของเธอก็เกร็ง มือเท้าก็บิดเบี้ยว ท้องของสุรศรีนูนบวมขึ้นมา แม่หมอบอกว่าต่อไปนี้สุรศรีเป็นบริวารของปีศาจเต็มตัวแล้ว จากนั้นก็ดันหน้าท้องของเธอลง และใน2เดือนข้างหน้าสุรศรีจะต้องท้องแน่นอน เวลาก็ผ่านไป2เดือน สุรศรีก็ท้องตามคำที่แม่หมอบอก สุจิมันก็ดีใจอย่างมาก เขาตั้งชื่อลูกแฝดของเขาว่ากุมาลา ส่วนสุรศรีก็ตั้งอีกคนว่า Sumala สุจิมันก็ให้สุกรีคนรับใช้คนสนิทไปป่าวประกาศในหมู่บ้าน ว่าตอนนี้เมียของเขาท้องและเขามีทายาทแล้ว จากนั้นเขาก็จัดงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ จนกระทั่งถึงวันคลอด ซึ่งเป็นวันที่ฝนตกหนัก สุรศรีเบ่งคลอดอย่างทรมาน จนเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืนเด็กก็คลอดออกมา ซึ่งเป็นเด็กแฝดหญิง2คน สุจิมันที่เข้ามาดูก็พบว่าเด็กคนหนึ่งไม่ร้อง และเด็กอีกคนในมือหมอตำแยก็ทำให้เขาตกใจอย่างมาก เพราะเด็กคนนั้นมีหน้าตาอัปลักษณ์และพิการตั้งแต่เด็ก สุจิมันรับไม่ได้ เขาเดินออกไปหยิบกริชเข้ามา หวังว่าจะปลิดชีพเด็กทารกคนนั้น แต่สุรศรีที่นอนอยู่บนเตียงก็ร้องห้ามนะครับ แต่สุจิมันก็ไม่ฟัง หลังจากนี้ครอบครัวของเธอคงไม่มีวันได้รับความสงบอีก ต่อมาในปี 1950 กุมาลาเติบโตขึ้นแต่จน3 ขวบเธอก็ไม่พูดหรือเดินได้เหมือนเด็กคนอื่น ญาติๆที่มาเยี่ยมต่างก็พูดกันและบอกว่าสุจิมันตอนเด็กๆก็เคยเดินไม่ได้แบบนี้จนแม่หมอดารุณีมานวดให้สุจิมันจึงเดินได้ญาติๆจึงบอกว่าทำไมไม่ทำเหมือนครั้งก่อนแต่ญาติอีกคนก็บอกว่าเคยพาไปหาแล้วแต่รักษาไม่หายกุมาลาเติบโตขึ้นแต่เธอก็ยังคงพูดไม่เป็นประโยคเอาแต่ขู่แม่ของเธอวันหนึ่งเธอเอาแต่เล่นและไม่ยอมเข้าบ้านแม่ก็เดินมาเรียกแต่เธอก็ไม่สนใจจนเกือบเอานิ้วแหย่เข้าไปในล้อจักรยานแต่แม่ของเธอก็เดินมาปัดจักรยานออกซึ่งกุมาลากลับขู่แม่ของเธอนะครับและวิ่งเข้าบ้านอาการของกุมาลาเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆถึงขนาดทำร้ายตัวเองสุจิมันก็สั่งให้สุกรีมัดเธอเอาไว้และลากเธอไปขังไว้ในห้องเก็บของหลังบ้านสุรศรีก็ทำได้แค่มองการกระทำของสามีนะครับแต่เธอก็จนปัญญาที่จะช่วยลูกสาวจนกระทั่งวันหนึ่งกุมาลาหายตัวออกจากบ้านทุกคนในบ้านหาแล้วแต่ไม่เจอตัดภาพมาที่ตลาดเด็กชายกลุ่มหนึ่งก็นั่งทำของเล่นอยู่พวกเขาเห็นกุมาลานั่งมองผู้คนในตลาดด้วยแววตาดีใจ สุพรีลูกของคนสวนในคฤหาสน์เขาก็บอกว่าเธอคือลูกสาวของซูจิมันแต่เธอเป็นเด็กบ้าเด็กๆพวกนั้นจึงลุมแกล้งเธอกุมาลาก็ทำอะไรไม่ได้ทำได้เพียงร้องไห้เท่านั้นอีกด้านหนึ่งสุจิมันและสุรศรีก็นั่งอยู่บนรถพวกเขามองลูกสาวที่กำลังถูกแกล้งและพอกลับมาบ้านสุจิมันก็ทำโทษกุมาลาด้วยการโบยด้วยแส้ด้วยเหตุผลที่ว่าทำให้เขาอับอายชาวบ้านเขาเคยสั่งกุมาลาแล้วให้อยู่แต่ในบ้านครั้งนี้เธอขัดคำสั่งเขาทำให้เขาโกรธมากแม่นมสูงก็พยายามขอร้องให้หยุดนะครับและกุมาลาก็ขอร้องให้แม่ของเธอช่วยแต่ก็ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้เลยต่อมาแม่นมสูงก็มาทำแผลให้กุมาลาแม่นมร้องไห้ออกมาด้วยความสงสารเด็กน้อยเธอชวนกุมาลามาเล่นเปียโนด้วยกันจากนั้นก็มอบตุ๊กตาให้เป็นของขวัญวันเกิดครบรอบ8 ขวบแม่นมบอกรักกุมาลา กุมาลาจึงกอดเธอไว้แน่น ต่อมาในตอนกลางคืนในขณะที่กุมาลากำลังนอนหลับเธอได้ยินเสียงใครบางคนเรียกชื่อเธอมองออกไปรอบๆห้องก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหน้าตาอัปลักษณ์เธอบอกว่าเธอชื่อ Sumala เป็นพี่น้องฝาแฝดของเธอ Sumala พูดอย่างเกรี้ยวกราดด้วยความโมโหว่าเธอถูกฆ่าตั้งแต่ทารกด้วยเหตุผลที่หน้าตาของเธออัปลักษณ์และเธอก็บอกว่าเธอจะไม่ทำร้ายกุมาลาและต่อไปนี้เธอจะเป็นเพื่อนของกุมาลาเอง Sumala ก็บอกรักกับกุมาลาทั้งสองก็กอดกันแต่ภาพในกระจกมาสะท้อนแค่กุมาลาคนเดียวซึ่งก็แน่นอนนะครับเพราะ Sumala เป็นผีในคืนต่อมาขณะที่สุจิมันกำลังเขียนหนังสืออยู่ในห้องทำงานด้านบนเขาได้ยินเสียงเปียโนที่กุมาลาเล่นสุจิมันจึงเกิดความรำคาญเขาจึงเดินลงมาตบหน้าเธอท่ามกลางสายตาแม่นมและสุรศรีจากนั้นแม่นาสุจิมันที่กำลังนั่งทำงานอยู่จู่ๆกุมาลาก็เปิดประตูเข้ามาเขาตวาดใส่เธอว่ามีอะไรอีกกุมาลาที่มือและขาเคยบิดเบี้ยวมันก็กลับมาเป็นร่างกายปกติสุจิมันรู้สึกงงกับสิ่งที่เห็นแต่ไม่ทันที่เขาจะทันตั้งตัว กุมาลาก็เข้ามาและใช้ปากกาปักที่มือของเขาสุจิมันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดสุรศรีและแม่นมซุงก็เข้ามาพวกเธอเห็นปากกาที่ปักในมือสุจิมันสุรศรีก็ลากตัวกุมาลาออกมาถามนะครับว่าเธอทำอะไรลงไป เช้าวันต่อมาสุจิมันก็สั่งให้คนจับกุมาลามัดติดกับเสาและนำไปไว้กลางไร่ข้าวโพดพร้อมกับบอกว่าหากเธอกล้าต่อต้านเขาอีกเขาจะจับเธอทำแบบนี้ทุกเช้าแม้กุมาลาจะเรียกแม่ของเธอแต่สุรศรีก็กลับต่อว่าลูกสาวที่ไปทำร้ายสุจิมันกุมาลาก็มองสุรศรีที่เดินกลับไปด้วยความโกรธต่อมาในมื้อค่ำแม่นมก็พากุมาลามาร่วมโต๊ะในขณะที่สุจิมันและสุรศรีกำลังทานข้าวอยู่กุมาลาก็ขอชามกับแม่นมซุงเธอก็กลับเข้าไปเอาในครัวแต่จู่ๆกุมาลาก็เกิดอาการสั่นมือที่เคยบิดเบี้ยวก็ไม่ได้พิการเหมือนที่เคยเป็นปกติเธอถอดกางเกงในออกพร้อมกับปีนขึ้นไปบนโต๊ะอาหารสุจิมันและสุรศรีก็มองด้วยความสงสัยจากนั้นกุมาลาก็ฉี่ลงกลางโต๊ะอาหารสร้างความโกรธให้สุจิมันเขาสั่งให้สุกรีนำเชือกมามัดเธอเอาไว้แต่เมื่อสุกรีจะนำเธอลงจากโต๊ะกุมาลากลับมีพละกำลังถึงขั้นขึ้นคร่อมสุกีได้สุรศรีก็เข้าไปห้ามนะครับแต่เธอกลับเห็นภาพในกระจกเป็นเด็กผู้หญิงอีกคนจากนั้นกุมาลาก็วิ่งหนีออกจากบ้านสุรศรีและแม่นมก็ออกตามหากุมาลาจนกระทั่งไปพบเธอในเล้าไก่เมื่อทั้งสองส่องไฟดูพวกเธอก็เห็นว่ากุมาลากำลังกินไก่สดๆด้วยความอร่อยอร่อย หลังจากที่พากุมาลากลับมาในรุ่งเช้าแม่นมก็ถามว่าทำไมเมื่อคืนกุมาลาต้องทำตัวดื้อแบบนั้นกุมาลาก็บอกว่าคนที่ดื้อไม่ใช่เธอซึ่งเป็นตอนที่สุรศรีเดินผ่านมาพอดีนะครับเธอจึงแอบฟังจากด้านนอกกุมาลาบอกว่าคนที่ดื้อคือ Sumala พอสุรศรีได้ยินชื่อนั้นก็ตกใจอย่างมากเธอก็เข้ามาถามว่ากุมาลาพูดชื่อของใคร แต่กุมาลากลับหัวเราะและไม่ตอบแม่นมก็ถามสุรศรีว่าใครคือ Sumala แต่สุรศรีก็ตกใจมากและเดินออกไป จากนั้นในขณะที่แม่นมกำลังทำงานอยู่ในครัวเธอก็เห็นสุรศรีเดินด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลนออกจากบ้านแม่นมจึงถามสุกรีว่าสุรศรีจะไปไหนสุกรีก็บอกว่าเธอจะไปตลาดแต่ไม่ให้ใครไปส่งแม่นมที่เป็นห่วงสุรศรีเธอจึงสั่งให้ลูกชายของเธอช่วยดูแลกุมาลาให้หน่อยจากนั้นแม่นมซุงก็แอบตามสุรศรีไป เธอเห็นว่าสุรศรีต้องการจะข้ามแม่น้ำเพื่อไปพบแม่หมอตุกีนะแต่คนเรือบอกว่าแม่หมอไปหวั่นไปที่เรียบร้อยสุรศรีที่ได้ฟังก็ตกใจอย่างมากแม่นมซุงก็เข้ามาพอดีสุรศรีบอกว่าเธอทำพลาดแล้วแม่นมถามว่าพลาดเรื่องอะไร เธอบอกกับแม่นมว่าเธอเผลอไปทำพันธสัญญากับปีศาจต่อมาในปี 1956 สุจิมันก็สั่งให้สุกรีจับตัวกุมาลาไปขังในห้องเก็บของทุกคืนแม่นมซุงก็ขอร้องนะครับแต่สุจิมันก็บอกว่าหากกุมาลากล้าทำร้ายเขาได้ต่อไปคงกล้าทำร้ายคนอื่นๆด้วยแม่นมก็คุยกับกุมาลาที่หน้าประตูเธอพยายามปลอบใจเด็กสาวแม่นมบอกว่ายังไงเธอก็รักกุมาลาเหมือนเดิมแต่ทางด้านสุรศรีเธอกลับทำได้แค่มองจากทางระเบียงเท่านั้นในตอนกลางวันกุมาลาเองก็อยู่แต่ในห้องพฤติกรรมของเธอเริ่มไม่เหมือนคนขึ้นเรื่อยๆเธอมักจะไล่จับแมลงในห้องมากินเสมอ ในตอนนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงเด็กนอกหน้าต่างกุมาลามองออกไปและเห็นเด็กกลุ่มเดิมที่เคยแกล้งเธอที่ตลาดพวกเขาชวนเธอลงมาเตะบอลด้านล่างกุมาลาก็ดีใจอย่างมากที่ถูกชวนไปเล่นด้วยเธอจึงรีบลงไปด้านล่างทันที แต่เมื่อเธอลงมา เด็กกลุ่มนั้นก็ทำท่าทีจะให้เธอเตะบอล แต่เมื่อเธอจะเตะ เด็กผู้ชายคนหนึ่งก็จับบอลขึ้นไป พวกเขาก็หัวเราะเยาะและล้อเธอ เด็กที่เป็นหัวโจกในกลุ่มก็บอกว่าเลิกล้อเธอได้แล้ว และไปหยิบเอาโคลนในกระถางขึ้นมาพร้อมกับบอกเด็กคนอื่นว่าเล่นอันนี้ดีกว่า จากนั้นก็ป้ายโคลนใส่หน้ากุมาลา เด็กคนอื่นๆก็ทำตาม ในตอนนั้นเองแม่นมสูงก็เข้ามาพบ เธอก็ไล่เด็กพวกนั้นออกไป แต่เด็กคนหนึ่งก็ทุ่มบอลใส่หลังกุมาลาที่นอนอยู่บนพื้น เมื่อเด็กพวกนั้นออกไป แม่นมก็รีบเข้ามาพยุงกุมาลา เธอก็มองไปที่สุจิมันและสุรศรีทั้งสองไม่ช่วยอะไรเลย สายตาของกุมาลาเปลี่ยนไปด้วยความโกรธ ตกกลางคืน ในขณะที่สุจิมันและสุรศรีกำลังทานมื้อค่ำจู่ๆก็ได้ยินเสียงดังมาจากห้องเก็บของ สุจิมันก็พูดว่ามันก็เหมือนทุกคืนนั่นแหละ แต่สุรศรีคิดว่าคืนนี้มันดังกว่าปกติ ตัดภาพมาที่ห้องเก็บของ เชือกที่มัดกุมาลาก็กองอยู่ที่พื้น กุมาลาได้หนีออกไปด้านนอก เธอพบกริชเล่มหนึ่งและยิ้มออกมาอย่างเลือดเย็น ตัดภาพมาที่หลังบ้านของสุจิมัน สุพีเด็กชายในกลุ่มที่เคยแกล้งกุมาลา เขาก็ถูกแม่ใช้ให้มาตักน้ำ เขาจึงรีบไปที่บ่อหลังบ้าน แต่ในขณะที่ตักน้ำก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อ สุพีจึงลาดน้ำไปที่พุ่มไม้ ก่อนจะหันกลับ แต่แล้วเขาก็ต้องหันกลับมาอีกครั้ง สุพีเจอกุมาลาที่ถือกริชอยู่ในมือ จากนั้นจู่ๆร่างของกุมาลาก็แยกออกไปสองคน สุพีตกใจมากและพยายามวิ่งหนี แต่ Sumala ในร่างกุมาลา เธอก็ใช้กริชกรีดเข้าที่หลังของเขาจนเป็นแผลยาว และโยนศพลงบ่อน้ำ อีกด้านหนึ่ง คลีอีและสุโก เด็กที่อยู่ในกลุ่ม ทั้งสองก็กำลังนำข้าวไปส่งให้ลุงที่กำลังป่วย สุโกก็บ่นว่าแม่ของเขาชอบใช้เขาตลอด คลีอีจึงปลอบว่าไม่เป็นไร ยังไงลุงของเขาก็ไม่มีใครแล้ว ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ จู่ๆก็มีก้อนหินตกลงมา ซึ่งมันตกโดนศีรษะของสุโก เมื่อพวกเขามองไปบนต้นไม้ ก็พบกับ Sumala บนนั้น และก้อนหินก็กระแทกเข้าที่ศีรษะของสุโกอีกครั้ง จนเขานอนแน่นิ่ง คลีอีที่เห็นก็ตกใจมากและกำลังจะหนี แต่ Sumala ในร่างของกุมาลา เธอก็ใช้กริชส่งเขาไปหวัน หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านก็ช่วยกันออกตามหาเด็กทั้ง3คนที่หายตัวไป จนกระทั่งผ่านไป3วันก็ยังหาไม่เจอ พวกเขาจึงรายงานกับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านจึงแนะนำให้ไปตามหาในพื้นที่ที่ใหญ่กว่านี้ และบอกให้ทุกคนดูแลลูกหลานให้ดี อย่าให้ออกจากบ้านหลังตะวันตกดิน คืนต่อมาเด็กๆที่เหลือก็มารวมตัวกัน เพราะพวกผู้ใหญ่ออกตามหาเด็ก3คนที่หายตัวไป กาโต้ก็ถามโตโน่ที่เป็นหัวโจกว่า พ่อของพวกเขายังไม่กลับมาอีกหรอ โตโน่ก็บอกน่าจะกลับตอนรุ่งเช้าเลย จากนั้นพวกเขาก็ถกเถียงกันว่าเด็ก3คนหายไปไหน มาโต้ก็บอกว่าบางทีพวกเขาอาจถูกสัตว์ร้ายลากไปกินแล้ว แต่โตโน่ก็คิดว่าบางทีพวกนั้นอาจแกล้งพวกเขา เพราะลูกบอลของเขาหาย ถ้าพวกนั้นไม่ได้เอาไปจะเป็นใครได้ จากนั้นจู่ๆประตูบ้านก็เปิดออก กุมาลาก็ยืนยิ้มพร้อมกับลูกบอลของโตโน่ เธอวางลูกบอลไว้ที่หน้าประตูแล้วเดินออกไป เด็กที่เหลือก็เดินตามออกมา โตโน่ก็หยิบลูกบอลและล้อกุมาลาว่าอยากเล่นบอลอย่างนั้นเหรอ จากนั้นก็โยนบอลไปหาเธอ แต่กุมาลากลับขว้างลูกบอลไปที่เป้าของโตโน่แบบเต็มตีน คนที่เหลือที่เห็นก็ตกใจนะครับ โตโน่ก็โกรธอย่างมาก เขาก็รีบเดินปรี่ไปหากุมาลา เด็กคนหนึ่งก็ถามว่ากุมาลาถืออะไรไว้ในมือ แต่โตโน่ก็ไม่สนใจ เขาเดินเข้าไปจับที่ไหล่กุมาลา เธอหันกลับมาแล้วใช้กริชเฉือนไปที่โตโน่จนเขาล้มลง เด็กคนอื่นๆที่เห็นก็ตกใจอย่างมาก แล้ววิ่งเข้าไปจะทำร้ายกุมาลา แต่ด้วยกริชในมือของเธอ เด็กๆคนอื่นก็ถูกกุมาลาจัดการนะครับ กาโต้และมาโต้ก็พยายามจับกุมาลาเอาไว้ โตโน่ที่ไม่เป็นไรมากก็ลุกขึ้นมาได้ เขาก็ใช้ไม้ตีไปที่เธอ แต่กุมาลาเตะไปที่เป้าของเขาอีกครั้ง จากนั้นก็ดิ้นจนหลุดพร้อมกับทำร้ายกาโต้และมาโต้จนเสียชีวิต โตโน่ก็ร้องออกมาด้วยความตกใจ กุมาลาเลยขว้างกริชปักเขาที่กลางศีรษะของเขา จากนั้นก็ทำสิ่งที่โหดร้ายที่สุดกับโตโน่ ซึ่งผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับ เช้าวันต่อมา ชาวบ้านที่ตามหาเด็กๆที่หายไป พวกเขาก็พบศพเด็ก2คนใต้ต้นไม้ และพบตุ๊กตาที่แม่นมเคยให้กุมาลาไว้ ตัดภาพมาที่คฤหาสน์ของซูจิมัน แม่นมก็มาตักน้ำในบ่อหลังบ้าน แต่เธอกลับเห็นว่าน้ำมันมีสีแดง เธอจึงเรียกคนอื่นมาดู พวกเขาก็พบศพของสุพีในบ่อน้ำ ซูจิมันที่เห็นว่าคนงานกำลังมุงดูอะไรอยู่ เขาเลยรีบเข้ามาดูและเห็นศพขาวซีดนอนอยู่ ในขณะนั้นเอง สุกรีก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาแล้วบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่ที่ทุ่งข้าวโพด และหลังจากที่สุจิมันไปถึง เขาก็พบว่าชาวบ้านกำลังมุงดูศพของเด็ก4คนอยู่ ซึ่งศพทั้ง4ก็ไร้หัวนะครับ ตรงกลางมีศีรษะของพวกเขาเสียบเรียงกันไว้ ภาพนี้ผมบอกเลยว่าโคตรสยอง ต่อมาชาวบ้านก็มารวมตัวกันที่คฤหาสน์ของซูจิมัน พวกเขาคิดว่ากุมาลาเป็นคนฆ่าลูกๆของพวกเขา สุกรีที่อยู่ด้านหน้าก็พยายามกันชาวบ้านออกไป แต่พวกเขาก็เรียกให้สุจิมันออกมา ชาวบ้านก็โชว์ตุ๊กตาที่ตกอยู่ข้างๆศพลูกพวกเขา พร้อมกับตะโกนว่าลูกสาวของสุจิมันเป็นฆาตกร แต่สุจิมันก็บอกว่าหากไม่มีหลักฐานก็อย่าพูดไปเรื่อย และไล่ให้พวกเขากลับไป หลังจากชาวบ้านกลับไปแล้ว สุจิมันก็มาคุยกับสุรศรีว่ากุมาลาตอนกลางวันก็อยู่แต่ในห้อง และตอนกลางคืนก็ถูกขังในห้องเก็บของ เธอไม่มีทางที่จะทำเรื่องนี้ได้ แต่เขาก็ไปดูที่ห้องเก็บของเพื่อความแน่ใจ สุจิมันก็พบช่องผนังที่ถูกตัดเป็นช่องใหญ่ แต่เขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะทำเรื่องแบบนี้ได้ สุรศรีจึงบอกว่ากุมาลาไม่ได้ทำแต่เป็น Sumala ต่างหาก สุจิมันก็นึกถึงเด็กฝาแฝดอีกคนนะครับที่เขาเป็นคนปลิดชีพไปตั้งแต่เด็ก สุรศรีก็พูดต่อว่า เธอเคยได้ยินกุมาลาเรียกชื่อ Sumala และเคยเห็น Sumala ยืนอยู่ด้านหลังของกุมาลาด้วย จากนั้นเธอก็กล่าวโทษสุจิมัน เรื่องที่เขาปลิดชีพเด็กแฝดคนนั้นมันเลยทำให้ทุกอย่างเลยเถิดแบบนี้ ต่อมาสุจิมันก็มาเปิดใจคุยกับกุมาลาเขาถามว่าคนที่ฆ่าเด็กพวกนั้นคือ Sumala ใช่ไหม กุมาลาที่ได้ฟังก็นิ่งไป แต่เธอก็พยักหน้า สุจิมันที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจอย่างมาก เขาเรียกให้สุกรีจับกุมาลาใส่ตวนไม้เอาไว้ และขังไว้ในห้องเก็บของ ส่วนตัวเขาจะไปพบพ่อหมอพุทโต สุรศรีที่ออกมาเจอพอดีเธอก็ถามว่าเขาจะไปไหน และเธอก็ขอติดไปด้วยแต่สุจิมันก็บอกให้เธออยู่ดูแลกุมาลาซึ่งสุรศรีก็บอกว่าเธอกลัวมากสุจิมันจึงบอกว่าจะกลัวอะไรมีสุกรีอยู่ทั้งคนจากนั้นสุกรีก็นำตัวกุมาลาไปขังและจับขาเธอผูกไว้กับตวนไม้ต่อมาแม่นมสูงก็เอาอาหารมาส่งเธอเห็นขากุมาลาที่ถูกล่ามไว้กับตวนเธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความสงสารกุมาลาก็ร้องไห้ออกมาเช่นกัน กุมาลาบอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดครบรอบ10 ขวบของเธอแล้วแม่นมซุงก็บอกว่าเธอยังไม่ได้เตรียมของขวัญให้เลยแต่กุมาลากลับบอกให้แม่นมซุงหนีไปซะและขอบคุณที่เธอรักกุมาลามาตลอดแม่นมซุงจึงบอกรักเธอเช่นกัน จากนั้นแม่นมซุงก็เก็บของและกำลังเดินออกจากคฤหาสน์ซับโดที่เพิ่งกลับมาจากทำงานก็ถามว่าเธอจะไปไหน แม่นมซุงบอกว่าพวกเขาต้องออกจากบ้านหลังนี้ได้แล้วตัดภาพมาที่ห้องเก็บของสุกรีก็นำปิ่นโตมาให้กุมาลาและบอกให้เธอกินข้าวแต่กุมาลาที่กำลังแทะรากไม้ก็บอกว่ามันไม่อร่อยจากนั้นเธอก็หยิบแมลงสาบแถวนั้นขึ้นมากินและพูดว่านี่สิของอร่อย สุกรีได้เห็นการกระทำของเธอเขาก็มองด้วยสายตาไม่อยากจะเชื่อเธอคิดว่าเขาคงบ้าไปแล้วจริงๆทางด้านสุจิมันเขาก็เดินมาถึงบ้านของพ่อหมอพุทโตจากนั้นพ่อหมอก็ทำพิธีและเห็นบางอย่างพ่อหมอถามว่าภรรยาของเขาทำอะไรลงไปจากนั้นก็บอกว่าสุรศรีได้ทำพิธีกับปีศาจเพียงเพื่อต้องการให้เธอท้องพ่อหมอยังบอกอีกว่าที่จริงเธอมีลูกแฝดคนหนึ่งเป็นมนุษย์อีกคนเป็นลูกของปีศาจหน้าตาอัปลักษณ์ตามปกติแล้วพวกเขาจะต้องเลี้ยงดูเด็กทั้งสองให้ดีจนกระทั่งพวกเขาถึงอายุ10 ขวบจากนั้นเด็กที่อัปลักษณ์จะถูกปีศาจพรากไปเองพวกเขาก็จะมีชีวิตอย่างมีความสุขจากนั้นแต่เขากลับเลือกที่จะฆ่าเด็กของปีศาจซึ่งนั่นทำให้มันแค้นอย่างมากสุจิมันที่ได้ฟังก็ยิ่งวิตกเขาถามว่ามีทางไหนจะแก้ได้บ้างแต่จู่ๆพ่อหมอก็มีอาการแปลกๆเขาพูดว่าเที่ยงคืนนี้ทุกอย่างจะยิ่งแย่ลง Sumala จะครอบครองกุมาลาอย่างเต็มตัวกลางวันก็ไม่ต่างจากกลางคืนสุจิมันจึงถามย้ำว่ามีทางไหนพอจะช่วยได้บ้างพ่อหมอจึงบอกว่าต้องแยก Sumala ออกจากกุมาลาไม่อย่างนั้นถ้าผ่านคืนนี้ไปกุมาลาจะกลายเป็น Sumala อย่างเต็มตัวจากนั้นเขาก็หยิบกริชที่อยู่ด้านหลังส่งให้สุจิมันและบอกว่ากริชนี้พอจะกำลับ Sumala ได้แต่หากไม่ทันเวลาให้เขาแทงที่หัวใจเพื่อกำจัดลูกสาวปีศาจซะกลับมาที่คฤหาสน์ตกค่ำ Sumala ในร่างกุมาลาก็เริ่มออกอาละวาดในขณะที่สุกรีกำลังนอนหลับเขาก็ได้ยินเสียงเรียกที่หน้าประตูเมื่อเขาออกไปก็เห็นว่ากุมาลานั่งร้องไห้อยู่เขาเข้าไปดูใกล้ๆและถามว่าเธอออกมาได้ยังไงแต่กุมาลาที่ร้องไห้สีหน้าก็เปลี่ยนเป็นหัวเราะสุกรีจึงรู้ว่าเธอแกล้งและพูดว่าเธออยากลองดีกับเขาใช่ไหม กุมาลาก็วิ่งลอดขาของเขาไปนะครับและผลักเขาล้มลงจากนั้นก็ใช้เชือกในมือรัดคอสุกรีก่อนจะดึงกรีดหวังแทงเขาแต่โชคดีที่สุกรีหลบได้ทันเขาวิ่งหนีเข้าไปในคฤหาสน์พร้อมกับล็อกประตูเอาไว้อย่างแน่นหนาแต่แล้วมีดก็แทงทะลุประตูเข้ามากุมาลาใช้มีดแทงจนประตูเป็นรูเสร็จแล้วเธอก็ล้วงมือเข้ามาปลดล็อกสุกรีที่กลัวสุดขีดเขาก็วิ่งหนีไปชั้นบนแต่กุมาลาก็ตามขึ้นไปสุกรีพยายามจะวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตแต่กุมาลาก็เคว้งมีดปักกลางอกของเขาเธอรีบตามเข้ามาถึงแม้สุกรีจะร้องขอชีวิตแต่เธอก็ไม่สนพร้อมกับดึงมีดออกมาและเชือดคอไก่สุกรีไปหวัน เวลา 5 ทุ่มครึ่งทางด้านสุรศรีที่นอนอยู่ในห้องก็สะดุ้งตื่นด้วยเสียงเปียโนที่ดังมาจากชั้นล่างเธอเดินลงมาแล้วพบว่ากุมาลาเล่นเปียโนอยู่เธอเรียกชื่อกุมาลาแต่คนที่หันมาก็ถามว่ากุมาลาคือใครจากนั้นก็ยกมีดในมือที่เปื้อนเลือดขึ้นมา สุรศรีก็รับรู้ได้ทันทีเลยว่าทุกอย่างมันผิดปกติเธอค่อยๆเดินถอยหลังออกมาแต่เธอก็ต้องสะดุ้งเข้ากับศพของสุกรีที่ถูกแขวนในสภาพที่คอเกือบขาดสุรศรีตกใจอย่างมากแล้ววิ่งหนีเข้าไปในห้องของตัวเองพร้อมกับล็อกประตูอย่างแน่นหนาเธอมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว สุรศรีพุ่งไปที่หน้าต่างแต่มันกลับล็อกเอาไว้เธอจึงรีบหาโต๊ะมาดันประตู แต่แล้วกุมาลาก็เสียบมีดเข้ามาเธอพังประตูจนเป็นรูกุมาลาโผล่หน้าเข้ามามองสุรศรีด้วยสายตาที่น่ากลัวเธอเรียกสุรศรีและแม่และชวนเธอมาเล่นด้วยพอเล่นเสร็จก็มาหั่นเนื้อกันจากนั้นก็ตามด้วยคำด่านะครับว่าสุรศรีเป็นเมียซาตานสุรศรีจึงยกเก้าอี้ขว้างไปที่ประตูกุมาลาก็ล้มลงจากนั้นเธอก็ลุกขึ้นและวิ่งกระแทกประตูจนพังจนเข้ามาได้ในที่สุดสุรศรีก็วิ่งไปอีกมุมของห้องกุมาลาก็วิ่งเข้ามาหาเธอแต่เธอก็เสียหลักลื่นล้มสุรศรีที่หยิบอาวุธได้เธอก็ฟาดเข้าที่หน้ากุมาลาอย่างเต็มตีนแต่เธอก็ไม่เป็นไรเลยสักนิดกุมาลาก็กระโจนใส่สุรศรีเธอยกมีดขึ้นมาแล้วแทงลงแต่สุรศรีก็ใช้มือรับเอาไว้เธอไม่สามารถสู้แรงกุมาลาได้สุรศรีร้องด้วยความเจ็บปวดกุมาลาแทงเข้าที่ขาของเธอพร้อมกับกรีดเป็นแผลยาวสุรศรีพยายามคลานหนีเอาชีวิตรอดพร้อมกับร้องไห้ Sumala ในร่างกุมาลาก็ถามว่าเอาอีกข้างหนึ่งไหมสุรศรีก็ส่ายหน้า Sumala จะพูดว่าตอนนี้เธอถูกแทงก็เจ็บแบบนี้เหมือนกันสุรศรีจึงบอกเธอไม่ได้เป็นคนทำสุจิมันต่างหากที่เป็นคนฆ่าเธอแต่ Sumala ในร่างกุมาลาก็ถามว่าแล้วทำไมไม่ดูแลกุมาลาให้ดีสุรศรีก็บอกว่าเธอปกป้องกุมาลาแล้วเธอทำทุกสิ่งที่เธอทำได้ Sumala ก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เธอทำก็แค่ความเห็นแก่ตัวของเธอเท่านั้นสุรศรีจึงขอโทษและพูดว่าขอให้เธอได้คุยกับกุมาลาได้ไหมจากนั้นจู่ๆท่าทีของ Sumala ก็เปลี่ยนไป กุมาลาเด็กใจดีคนเดิมก็กลับมาเธอเห็นสภาพของสุรศรีที่บาดเจ็บก็ร้องไห้สุรศรีก็ขอโทษกุมาลานะครับที่เธอเป็นแม่ที่ดีไม่ได้และขอให้กุมาลาให้อภัยเธอซึ่งกุมาลาก็บอกว่าเธอให้อภัยสุรศรีสุรศรีกำลังจะเอื้อมมือไปแตะหน้าของกุมาลาแต่แล้ว Sumala ก็กลับมาเธอบอกว่าแต่เธอไม่ให้อภัยสุรศรีจากนั้นก็กระซวกเข้าที่แขนของเธออีกครั้งสุรศรีร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด Sumala ก็ตัดมืออีกข้างของเธอสุรศรีก็ยังคงกรีดร้องไม่หยุดแต่ด้วยความเครียดแค้นของ Sumala เธอก็กระซวกเข้าที่ท้องของสุรศรีจนไปหวั่นในที่สุดทางด้านสุจิมันเมื่อกลับมาถึงคฤหาสน์เขาก็พบกับศพของสุกรีด้านล่างเขาจึงรีบขึ้นไปชั้นบนเพื่อตามหาสุรศรีแต่สิ่งที่เขาเจอก็มีเพียงร่างไร้วิญญาณของเมียเขาก็ร้องไห้เสียใจและกอดร่างของเธอเอาไว้สุจิมันพร่ำบอกว่านี่เป็นความผิดของเขาเองและเขาก็ขอโทษเธอซ้ำไปซ้ำมาเวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนมันก็ปรากฏร่างของกุมาลานั่งบนเก้าอี้โยกโดยมี Sumala กำลังโยกเก้าอี้อยู่กุมาลามองไปที่สุจิมันและพูดว่าช่วยเธอด้วยจากนั้น Sumala ก็หันมาพร้อมกับรูปร่างที่น่าเกลียดซึ่งมันทำให้สุจิมันตกใจจนทำอะไรไม่ถูกจากนั้น Sumala ก็ง้างปากของกุมาลาออกก่อนที่ร่างของเธอจะหายเข้าไปในร่างของกุมาลา กุมาลาก็ลงไปดิ้นกับพื้นจนร่างกายผิดรูป จากนั้นรูปร่างของเธอก็ได้กลายเป็น Sumala อย่างเต็มตัว เธอมีดวงตาสีแดงและฟันแหลมคมหลายซี่ สุจิมันมองภาพนั้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขาหยิบกรีดของพ่อหมอขึ้นมาและรีบวิ่งหนี แต่ Sumala ก็กระโจนใส่เขาจนล้มลง สุจิมันพยายามใช้กรีดต่อสู้กับเธอ แต่ Sumala ก็ฟันเข้าที่มือของเขาจนกรีดกระเด็น สุจิมันลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีไปด้านล่าง แต่เขาก็พลาดสะดุดบันได Sumala ตะโกนถามจากด้านบนว่าพิการอีกครั้งแล้วใช่ไหม แต่เมื่อสุจิมันตั้งสติได้ เขาก็รีบวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน พร้อมกับส่งสัญญาณให้ทุกคน ชาวบ้านต่างก็ออกมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น สุจิมันบอกว่าสุรศรีตายแล้ว จากนั้นทุกคนก็ไปที่คฤหาสน์ของเขา เมื่อเข้าไปด้านในก็พบศพของสุกรีในสภาพโหดร้าย พวกเขาถามว่านี่เป็นฝีมือของใคร ผู้ใหญ่บ้านจึงบอกทุกคนว่าต้องหาตัวคนร้ายให้ได้ จากนั้นเมื่อพวกเขาไปที่ด้านบน ทั้งหมดก็เจอศพของสุรศรี ทุกคนจึงลงมาถามสุจิมันว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่ากุมาลา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง ชาวบ้านจึงพากันเข้าใจว่าเป็นฝีมือของกุมาลาไปแล้ว ซึ่งมันก็เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับที่พวกเขาคิดว่ากุมาลาเป็นคนฆ่าลูกๆของพวกเขา แต่สุจิมันก็พยายามจะปฏิเสธ ชาวบ้านก็ออกตามล่ากุมาลาทันที พวกเขาออกตามหาตามไร่ข้าวโพด ส่วนสุจิมันก็เข้าไปเก็บกลีบของพ่อหมอ เขาก็เดินไปที่ห้องเก็บของเพื่อหยิบกระสอบและเชือก ในตอนนั้นเองเขาก็เจอกับ Sumala แต่เธอกลับวิ่งหนี สุจิมันวิ่งตามไปจนถึงไร่ข้าวโพด แต่เมื่อเขาตามเข้าไปกลับไม่เจอ Sumala แต่ถูกลอบโจมตีแทน Sumala กระโจนใส่และบีบคอเขา เธอยกกริชขึ้นหวังจะแทงเข้าไปที่สุจิมัน แต่เขาก็จับมือของเธอไว้ทัน และใช้แรงทั้งหมดที่มีหยิบตะเกียงฟาดเข้าที่หัวของเธอจนเลือดออก Sumala ที่โดนฟาดไปหลายดอกก็ยอมปล่อยมือ เธอนอนหายใจหอบอยู่บนพื้น แต่แล้วเธอก็ลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง สุจิมันจึงฟาดไปอีกทีจนแน่นิ่ง เขาหยิบกริชขึ้นมาหวังจะแทงเข้าไปที่หัวใจ แต่แล้วความรู้สึกผิดในใจของเขาก็ทำให้เขาลังเล สุจิมันจึงใช้กระสอบห่อเธอเอาไว้แทน เขากล่าวขอโทษกุมาลาและบอกว่าจะพาไปให้พ่อหมอพุทโตช่วย แต่แล้วเสียงของ Sumala ก็ดังขึ้น เธอบอกว่าสุจิมันก็เคยถูกดูถูกและรังเกียจจากพ่อของตัวเอง ลูกของเขาก็ต้องการความรักเหมือนกัน โลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก สุจิมันก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก แต่เมื่อเขามองกลับมาอีกครั้งก็พบว่ากระสอบไม่มีร่างของ Sumala แล้ว สุจิมันก็มองไปรอบๆด้วยความตื่นตระหนก เขาพยายามลากตัวเองออกจากไร่ข้าวโพด แต่แล้วก็ถูก Sumala แทงเขาที่ขา เขาล้มลงและพยายามจะคลานหนี แต่ Sumala ก็เดินตามเขามา สุจิมันคลานไปจนถึงลานกลางไร่ Sumala ก็ฟันลงมาที่เขา โชคดีที่สุจิมันหยิบกล่องไม้มากันไว้ได้ ซึ่งมันทำให้ Sumala ล้มลง เขาหยิบมีดที่หลุดมือขึ้นมา และใช้ด้ามกระแทกเข้าที่หน้าของเธอ จากนั้นเขาก็คลานไปหยิบกริชของพ่อหมอ สุจิมันก็สามารถแทงเข้าที่หัวใจของ Sumala ได้สำเร็จ เธอกระอักเลือดออกมาเต็มหน้าของสุจิมัน จากนั้นร่างของ Sumala ก็นิ่งไป สุจิมันก็พยุงตัวเองลุกขึ้นนั่งด้วยความเหนื่อยล้า เมื่อเขาคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว จู่ๆร่างของ Sumala ก็ลุกขึ้น เธอยิ้มและหัวเราะออกมาอย่างสยอง สุจิมันตะลึงกับสิ่งที่เขาได้เห็น Sumala บอกว่าตั้งแต่เธอได้ครอบครองร่างของกุมาลา ฟันของเธอก็กลายเป็นคมเขี้ยว ดวงตาของเธอขาวโพลน และหัวใจของเธอก็ไม่ได้อยู่ด้านซ้ายแต่เป็นฝั่งขวา จากนั้นเธอก็ดึงกริชออกแล้วแทงเข้าไปที่ท้องของสุจิมัน เครื่องในของเขาทะลักออกมาด้านนอก เธอแทงซ้ำไปที่หัวใจของเขา สุจิมันไม่มีแม้แต่เสียงร้อง แต่ความแค้นของ Sumala ก็ไม่ได้หมดแค่นั้น เธอใช้ไม้สองชิ้นแทงเข้าไปที่ดวงตาของสุจิมันอีกครั้ง เมื่อถึงรุ่งเช้า ชาวบ้านก็มารวมตัวกันที่หน้าคฤหาสน์ พวกเขาตามหากุมาลาไม่พบ และสุจิมันก็หายไปเช่นกัน แต่แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องจากไร่ข้าวโพด ทั้งหมดวิ่งไปก็เจอกับซับโดที่อยู่ในสภาพตื่นตระหนก พวกเขาถามซับโดว่าเกิดอะไรขึ้น ซับโดก็ชี้มือไปที่ไร่ข้าวโพด ชาวบ้านทุกคนจึงตกตะลึงเมื่อได้เห็นศพของสุจิมันที่ถูกตรึงเอาไว้ สภาพของเขาสยดสยองสุดๆ และภาพก็ตัดมาที่บ้านของพ่อหมอพุตโต ชาวบ้านก็ต่างล้อมรอบอยู่นอกบ้าน ซึ่งเหตุผลก็มาจากการตายของพ่อหมอนะครับ ศพของพ่อหมอก็ถูกกรีดปักที่กลางหัว จากนั้นทางด้านของแม่นมซุง เมื่อรู้ข่าวการตายในคฤหาสน์ของซูจิมัน เธอก็เสียใจอย่างมาก เธอเดินทางกลับมาจัดพิธีศพให้พวกเขา และภาพก็ตัดมาในปัจจุบัน ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าหลังจากที่ Sumala ได้ร่างกุมาลาไปแล้ว มันก็ไม่มีใครสามารถปราบเธอได้อีก เพราะฉะนั้นเขาย้ำว่าตอนกลางคืนอย่าออกจากบ้านเด็ดขาด ต่อมาชาวบ้านก็ได้นำอาหารมาให้เด็กๆที่จากไป และตำนานของ Sumala ก็สืบเนื่องกันต่อมาจนถึงทุกวันนี้ และ Sumala ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Sumala บอกเลยว่าหนังผีอินโดพี่เขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะครับ แต่ละเรื่องที่ผมนำมาสปอยนี่บอกเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้น เพื่อนๆล่ะครับพอได้สัมผัสหนังผีอินโดกันแล้ว มีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนการสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับสวัสดี